แล้วถ้าเราไม่อยากให้ตองเป็นเพื่อนเราแล้วอะรู้ไหมครับ ต่อให้เราอยู่ใกล้กันขนาดนี้ มันก็มีบางอย่างที่กั้นระหว่างพวกเราอยู่
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่แบงค์เพื่อนตองค่ะ
ใช่แล้วครับ มันคือคำว่าเพื่อนนั่นเอง
อ้าวเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ผมปวดหัวใจนิดหน่อยครับคุณพ่อ
โอ้ยงั้นไปทานข้าวกัน
ค่ะไปทานข้าวกันนะคะ
ใช่ครับ ถ้าจะอยู่แฟนโซน ก็ต้องออกจากเฟรนด์โซนให้ได้ก่อน
แบงค์ไปขี่จักรยาน เป็นเพื่อนเราหน่อยดิ เป็นเพื่อนเราหน่อยดิ เป็นเพื่อนเราหน่อยดิ
ไม่อะ
เอา
เออ ก็ได้ ไปก็ได้ ปั่นจักรยานแล้วไม่เหนื่อยเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราใช้ใจปั่นไง เป็นไงดูของเราดิ สวยปะสวยอุ้ยอ๋อใช่ปะไม่เหรอนี่เหรอสวยจังเลย
ผ้ามัดย้อมสีทำจากเปลือกมะพร้าวน่ะ
เราไม่ได้ไปถึงผ้า <laughs> ผ้าพูดอะไรเขินนะเว้ย
วันนี้หนูพาเพื่อนมาซื้อน้ำมันมะพร้าวค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม เอาขวดนี้เลยครับป้าครับ
สแกนจ่ายได้
โหสแกนจ่ายได้ครับ
ได้ค่ะพ่อหนุ่มอยากไปทำน้ำมันมะพร้าวไหม
ผมทำได้เหรอป้า
ทำได้สิ ป้าอยากให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมกับชุมชน อย่างที่กรุงไทยเขาสอนมา
น้ำมันมะพร้าวอ่ะ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
ดีจังเลยอ่ะ
อุปกรณ์มาแล้วค่ะ
แฟนพี่เนี่ยหล่อดีนะคะเนี่ย
จริงค่ะ บ้า ไม่ใช่แฟน เพื่อนกัน เพื่อนกัน เพื่อนกัน
อย่าเศร้าไปเลยไอ้หนุ่ม อยากได้ของสูงมันต้องกล้าปีนสิวะ
จริงด้วยลุง ถ้าอยากเล่นของสูงก็ต้องกล้าเสี่ยง ขอบคุณมากนะลุง ผมไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มลุงหมายถึงมะพร้าว
อ้าวแบงค์เนี่ย น้ำมันมะพร้าว ป้าเขาบอกว่ามันช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะ นี่ ขอบคุณมากนะ ที่ไปเป็นเพื่อนเราอะ
แล้วถ้าเราไม่อยากให้ตองเป็นเพื่อนเราแล้วอะเราอยากให้ตองเป็นแฟนเรา
สัญญาตอง มาเถอะ